สวัสดีครับวันนี้พบกับ money กับพี่โจ๊กนะครับวันนี้ก็จะมีตัวอย่างคำถาม 5 คำถามครับซึ่งเป็นคำถามที่ผู้ที่สนใจที่จะกู้ซื้อบ้านเนี่ยได้มีคำถามเข้ามานะครับครับคำถามแรกนะครับก็คือเคยติดเครดิตบูโรปิดมาแล้ว1ปีสามารถกู้บ้านได้หรือไม่อันนี้ต้องมาดูว่าเครดิตบูโร1ปีเนี่ยมันเครดิตบูโรขนาดไหนถ้าเป็นเครดิตบูโรที่ยังไม่ถูกฟ้องอันนี้ได้แน่นอนครับสบายใจได้นะครับส่วนถ้าเป็นเครดิตบูโรถึงขั้นถูกฟ้องหรือบางทีภาษาชาวบ้านเรียกว่าแบล็คลิสต์เนี่ยนะครับถ้าปิดมาแล้ว1ปีคำว่าปิด1ปีหมายถึงเคลียร์หนี้ส่วนขาดทั้งหมดแล้วทุกอย่างเนี่ยโดยหลักๆแล้วเนี่ยมีธนาคารโดยเฉพาะธนาคารของรัฐเนี่ย ยกตัวอย่างธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยให้กู้ได้ครับ แต่ส่วนธนาคารของเอกชนบางธนาคารเนี่ยอาจจะต้องรออีก1ปีเป็น2ปีนะครับหรือบางธนาคารอาจจะกำหนดไว้ถึง3ปีก็มีส่วนธนาคารของรัฐเนี่ยจะอยู่ที่1ปีถ้าชำระหมดแล้วแล้วก็ไม่มีหนี้ส่วนขาดก็สามารถกู้ได้เลยครับคำถามที่2เนี่ยบอกว่าเอายกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าตัวเองทำงานอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับแต่ต้องการซื้อที่บ้านเนี่ยนะครับที่จังหวัดระยองเนี่ยให้แม่ได้หรือไม่แต่แม่ก็ไม่ได้มีทะเบียนบ้านอยู่ที่ระยองนะครับแล้วแม่เนี่ยมาค้าขายอยู่ที่จังหวัดระยองแต่ว่าไม่มีสัญญาเช่าพื้นที่ที่ค้าขายนะครับถามว่าสามารถซื้อได้ไหมอันนี้สามารถซื้อได้นะครับเพราะเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็มีความเป็นจริงเนื่องจากแม่ก็ทำมาค้าขายอยู่จังหวัดนั้นเป็นเวลานานระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ได้เช่าบ้านอยู่ในจังหวัดนั้นแต่ด้วยความจำเป็นที่จะต้องซื้อบ้านให้แม่เพราะแม่ค้าขายที่นี่จนมีความรู้สึกว่าผูกพันแล้วก็เป็นรายได้ของเขาเป็นประจำไปแล้วทำให้มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อบ้านแทนที่จะเช่าอยู่เนี่ย อันนี้มีเหตุมีผลนะครับเพียงแต่มีหน้าร้านอาจจะก็ไปตรวจกิจการแล้วก็ไปดูเรื่องของการเดินบัญชีต่างๆในจังหวัดนั้นบ้างเช่นแม่อาจจะต้องเปิดบัญชีอยู่ในจังหวัดที่ตัวเองทำงานอยู่บ้างส่วนคนกู้นะครับถึงแม้จะอยู่นอกพื้นที่ที่ตัวเองทำงาน ถ้าต้องการซื้อให้แม่ที่อยู่ในพื้นที่อีกจังหวัดหนึ่งและแม่ทำงานอยู่แล้วอันนี้ต้องตอบว่าได้ครับธนาคารทั่วไปก็จะอนุโลมคราวนี้มาดูคำถามที่3ครับคำถามที่3นี่ถามว่าต้องการกู้ร่วมกันสามีภรรยานะครับสามีมีเงินเดือนอยู่ที่ 10,000 กับ 600 บาทส่วนภรรยามีเงินเดือน 13,000 บาทกู้ร่วมกันได้ยอดกู้ประมาณเท่าไหร่หมายถึงวงเงินกู้จะได้เท่าไหร่นะครับอันนี้ตอบอย่างนี้ครับต้องเอาสามีภรรยากู้ร่วมเนี่ยก็รวมกันเป็นประมาณ 23,600 บาทหารง่ายๆตีกลมๆนี่เป็น 24,000 แล้วกันครับ 24,000 เนี่ยหาร3หาร3คือ1ใน3เนี่ยจะเป็นเงินที่มาคำนวณการกู้นะครับหาร3ก็ตีว่า 8,000 แต่เพิ่มมันไม่ถึงขาดเล็กน้อยก็ตีว่าสัก 7,800 7,600 7,800 นะครับถามว่าจะกู้ได้ประมาณเท่าไหร่เอาเป็นว่าสามีภรรยาคู่นี้กู้ได้สัก30ปีแล้วกันถ้ากู้ได้30ปีเนี่ยถามว่าจะกู้ได้วงเงินกู้ประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ 1,700,000 ถึง 1,800,000 บาทนะครับโดยหลักๆประมาณนี้อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับดอกเบี้ย ของแต่ละธนาคารด้วยแต่ปัจจุบันดอกเบี้ยกลางๆนะครับที่คิดที่กลางๆก็จะกู้ได้อยู่ประมาณ 1,700,000 ถึง 1,800,000 บาทครับสำหรับคำถามที่4นะครับเป็นคำถามที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะครับเป็นคำถามว่าบริษัททั้งสองคนเนี่ยไม่มีสวัสดิการเงินกู้บ้านนะครับกับธอส.ระบุธนาคารเลยนะครับธอส.ถามว่าสามารถกู้ซื้อบ้านกับธอส.ได้หรือไม่จริงๆอันนี้ซื้อได้อยู่แล้วครับเพราะลูกค้าเนี่ยทั่วๆไปก็คงไม่มีสวัสดิการทุกคนนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ไม่น่าจะมีสวัสดิการสวัสดิการส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทเอกชนที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับหรือบริษัทที่สนใจที่จะทำสวัสดิการให้กับพนักงานกับหน่วยงานภาครัฐหรือราชการและวิสาหกิจต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นสวัสดิการส่วนบริษัทห้างร้านทั่วไปหรือประชาชนที่เป็นประกอบอาชีพทั่วไปอาชีพอิสระเนี่ยเขาไม่มีสวัสดิการอยู่แล้วแต่ธนาคารทุกธนาคารนะครับโดยเฉพาะธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยเขาให้กู้อยู่แล้วครับเพราะเขาทำเรื่องบ้านอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีสวัสดิการกับบริษัทหมายถึงบริษัทไม่จำเป็นต้องมีสวัสดิการหรือข้อตกลงกับธนาคารก็สามารถกู้ได้แต่มีแต่นิดนึงครับวงเงินในการกู้เนี่ยนะครับก็อาจจะน้อยกว่าคนที่มีสวัสดิการนะครับอัตราดอกเบี้ยในระยะยาวเนี่ยก็อาจจะสูงกว่าคนที่มีสวัสดิการนะครับอันนี้คือความแตกต่างครับมาถึงคำถามสุดท้ายครับคำถามที่5ครับการกู้ซื้อบ้านต้องดูไปถึงความมั่นคงของบริษัทใช่หรือไม่อันนี้ต้องตอบว่าใช่ครับเพราะการที่บริษัทที่เราทำงานอยู่ไม่มั่นคงเนี่ยธนาคารก็จะดูว่าในเมื่อบริษัทไม่มั่นคงแล้วคนทำงานจะมั่นคงได้อย่างไรนะครับก็จะต้องดูเรื่องของทุนจดทะเบียนหรืองบดุล หรืองบกำไรขาดทุนย้อนหลังนะครับและรวมถึงต้องดูว่าอนาคตธุรกิจไปค่อนข้างจะเหมาะสมหรือมีโอกาสเติบโตหรือไม่นะครับถ้าบางธุรกิจที่อาจจะ มีปัญหาเช่นเรื่องโควิดอาจจะมีปัญหาเพราะโควิดได้เนี่ยหรืออาจจะต้องปิดบริษัทอันนี้ธนาคารทุกธนาคารก็จะพิจารณาเรื่องความเสี่ยงอันนี้ไปด้วยเพราะฉะนั้นความมั่นคงของบริษัทเนี่ยมีผลต่อการพิจารณาสินเชื่อของธนาคารเช่นเดียวกันครับสำหรับท่านที่ต้องการที่จะสอบถามนะครับบางทีท่านมีปัญหาในการยื่นกู้นะครับหรือท่านสงสัยท่านอยากปรึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องการยื่นกู้เนี่ยนะครับท่านสามารถส่งข้อความส่งคำถามมาที่เพจนะครับมันนี่กับพี่โจ๊กนะครับได้ตลอดเวลาเพื่อจะได้นำไปตอบในรายการเป็นข้อมูลสาธารณะให้กับบุคคลอื่นเป็นความรู้ร่วมกันเป็นความรู้ท่านอื่นที่มีความประสงค์ที่จะ มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับมันนี่กับพี่โจ๊กก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับ